นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนท่านพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนเทศบาลตำบลปอพานเขตสองอันประกอบด้วยชุมชนบ้านดงเคงน้อยบ้านโคกก่องบ้านโคกพิลาบ้านเขียดเหลืองบ้านโคกสง่าบ้านคุยมาศและบ้านหนองโศกว่านไฟอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โปรดเข้าคูหาเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปอพานโดยพร้อมเพรียงกันโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีรัฐชัย มั่นกิจหรือทนายรัฐผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปอพานเขตสองกลุ่มพิทักษ์ท้องถิ่นเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าประสบการณ์การทำงานทนายความผู้อุทิศตนเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายแก่ผู้ยากไร้และไม่ได้รับความเป็นธรรมมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีเป็นที่ปรึกษาประธานสภาทนายความจังหวัดร้อยเอ็ดมองเห็นปัญหาที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นเพื่อชาวชุมชนตำบลปอพานจะได้พัฒนาทั้งด้านความเป็นอยู่ต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีการคมนาคมที่ดีการชลประทานที่ดีระบบสาธารณูปโภคเช่นการไฟฟ้าการประปาที่ดีการพัฒนาเยาวชนทั้งด้านการศึกษาและการกีฬาที่ดีตลอดถึงการเข้าถึงกฎหมายหรือการได้รับความช่วยเหลือทางด้านกฎหมายและคดีความจากทางภาคส่วนของรัฐโดยเสมอภาคไม่เลือกฐานะหรือความยากดีมีจนซึ่งปัญหาเหล่านี้จะต้องได้รับการพัฒนาอย่างเร่งด่วนเพื่อก่อเกิดความเข้มแข็งของชุมชนตำบลปอพานของเราโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีรัฐชัย มั่นกิจเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้า
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี
ขออาสารับใช้พี่น้องชาวชุมชนปอพานเพื่อผลักดันปัญหาเหล่านี้เข้าสู่แผนการพัฒนาของชุมชนเพื่อจะได้ประชุมมีมติหยิบยกมาดำเนินการให้เกิดการพัฒนาให้ได้รับประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนตำบลปอพานไม่ว่าด้วยกฎหมายก็ดีด้วยความรู้ก็ดีด้วยจริยธรรมหรือคุณธรรมก็ดีว่าที่ร้อยตรีรัฐชัย มั่นกิจเบอร์เก้าเบอร์เก้ เบอร์เก้าขออาสาเป็นตัวแทนรับใช้พี่น้องเพื่อเข้าไปตรวจสอบความถูกต้องความโปร่งใสให้ปราศจากการคอร์รัปชันในแผนการพัฒนาชุมชนห่วงวาระสี่ปีการทำงานเพื่อให้ฝ่ายบริหารจัดการเทศบาลตำบลปอพานได้นำภาษีของพ่อแม่พี่น้องกลับมาใช้จ่ายในการพัฒนาชุมชนตามแผนพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลก่อเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนปอพานเพื่อปากท้องของชาวประชาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวไกลโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีรัฐชัยมันกิจเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าเข้าเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปอพานเขตหนึ่งโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีรัฐชัยมันกิจเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าอย่าลืม ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปอพานโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีรัฐชัยมันกิจเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าหัวใจรับใช้ประชาชนซื่อสัตย์โปร่งใสเข้าถึงพึ่งได้ยึดมั่นธรรมาภิบาลเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปอพานเขตหนึ่งกาเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้า
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี